กระดิ่ง Anch'io.
ciao
Ciao.
สวัสดีค่ะ จ้า มาละจ้ามาละจ้าเรียนรู้ฮู้นำกัน กับสุกัญญามิเกนคำมาราตา ชีวิตและการเดินทาง อยากเฮ็ดอยากกินจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้สุกัญญาก็เหมือนเดิมละค่ะ ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ วันอาทิตย์เนาะสุกัญญาก็พาทำกับข้าวละค่ะ เพราะวันนี้สุกัญญาอยากกินตำแตงจ้าวันนี้หน้า summer นะคะ อาหารกลางวันสุกัญญา วันนี้นะคะตำแตงค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากกินเอ่อมะละกอละค่ะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะ ก็เลยใช้ตำแตงนะคะ กินกับผัดหมี่บ้านเรานะคะอืมเส้นบะหมี่ไข่ค่ะเพื่อนๆค่ะตำแตงใส่ปูดองค่ะ แล้วมากินไปด้วย ตากแดดวิตามินดีไปด้วยค่ะ วิตามินดีมีประโยชน์ทำให้กระดูกแข็งแรงนะคะ อยากเฮ็ดอยากกินเนาะจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่นมากินน้ำเฮาก็มากินพี่ละจ้าได้ทั้งแซ่บได้ทั้งประโยชน์จ้า นางชอบบ่นว่าทำไมสุกัญญาชอบกินของเหม็นๆ <laughs> ก็ปูดอง มันก็ต้องกลิ่นแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็กลิ่นปูดองนะทำไมผมไปอยู่บางกอกผมไม่เห็น อ่า คนบางกอก กินอ่ะกินเหม็นๆเหมือนคุณเลยค่ะ <laughs> สุกัญญาก็เลยบอกว่าอ้าวก็คุณไม่ได้ ฉันไม่ได้พาคุณไปดูตอนเขาตำส้มตำเนี่ยเนาะฉันพาคุณไปกินที่โรงแรมเขาจะมีตำส้มตำได้ยังไงเนาะส้มตำเขาก็จะใส่ปูไม่เหม็น <laughs> หน้านี้ก็จะดีค่ะเพื่อนๆอยากกินอะไรก็ได้กินเพราะมาทำกินนอกบ้าน นางจะได้ไม่บ่นถ้าหน้าหนาวกินปุ๊บต้องเปิดบ้านแล้วก็หนาวนะคะ ก็เลยไม่ค่อยกินตำปูตำอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็มากินหน้า summer ค่ะ เพราะว่านางจะได้ไม่บ่นเพราะว่าลมพัดเย็นสบายเห็นไหมคะ กินไปด้วย ก็ชมบรรยากาศสวยๆงามๆไปด้วยเลยค่ะ ทีแรกก็มาสองชามนะคะทำไปทำมาก็เอามารวมกันเลยค่ะ ขัดสมาธิกินเหมือนบ้านเราเลยแซ่บนัวแซ่บนัว ปูดองสุกัญญาก็ดองเองนะคะเพื่อนๆแซ่บนัวแซ่บนัวมะละกอที่นี่ ไม่อร่อยเหมือนมะละกอบ้านเรานะคะเพื่อนๆสุเคยซื้อมาตำแล้วไม่อร่อยค่ะ แพงเฉยๆ กินปูกันเป็นตัวๆเลยค่ะ สุกัญญากินอะไรก็จะอร่อยหมดละค่ะ เพราะว่าถ้าสุกัญญาอยากสุกัญญาถึงจะทำค่ะ ถ้าไม่อยากสุกัญญาก็ไม่ทำ เพราะว่าอยากแล้วทำมันก็อร่อย เผ็ดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ จ้าเพื่อนๆจ๋าเป็นยังไงคะ พามากินตำแตงกับผัดหมี่นอกบ้านน่าอร่อยไหมคะ จ้าเพื่อนๆจ๋าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามสุกัญญาด้วยนะคะ เพื่อนยังไม่ครบ หนึ่งพัน ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะชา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 